ว้ายทุกคนใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้สามสีนี่ไงสีเงินทองนาคที่พระพันปีหลวงนี่ฮะนี่ฮะให้ความสนใจแบบมันจะเปลี่ยนสีตามฤดูกาลเงินทองนาคตรงนี้จะไปวัดสวนดอกเห็นภูเขาไหมทุกคนแต่เราเคยเดินไปวัดสวนดอกไปกินกะเพราถาดกะเพราด้งอะไรอะฮะกะเพรากระด้งอะฮะเราเพิ่งจะมาค้นพบว่าตรงประตูสวนดอกตรงนี้มีอะไรรู้ป่ะเพชรเม็ดงามตรงนี้วัดพระสิงห์อยู่ตรงนี้ทุกคนโอ้ยตายพระเจ้าเราเคยเดินวนอ้อมไปนู้นเดินท่าพงท่าแพไกลมากแต่ก็คือไม่ได้ไกลซะทีเดียวแต่เราว่าชอบสำรวจเส้นทางมาวันนี้รู้ว่าทางลัดที่จะไปวัดสวนดอกนะโรงพยาบาลสวนดอกทุกคนรวมไปถึงอ่ะทางลัดที่จะไปดิมมานตรงนี้ฮะทุกคน ก็คือจุดตรงกลางประตูสวนดอกแล้วก็มีภูเขาอยู่ตรงเนี้ย Phukhao Hostel ทุกคนซึ่งอยู่ตรงหลังวัดพระสิงห์ซึ่งเราสามารถเดินทะลุไปนะฮะด้านข้างเรากำลังตามหาร้านซันเรย์อาหารเช้าที่ดังมากอยู่ข้างวัดพระสิงห์ตรงนี้แล้วก็ Phukhao Hostel อยู่ตรงนี้เดินไปก็เป็นข้าวซอยแม่ภาษีแล้วก็สมูซี่น้องสมายน้องอรุณน่ะเขาขายดีมากเลยนะร้านเขาน่ารักมากทุกคนแล้วก็ข้าวขนมครกไรซ์เบอร์รี่ก็อยู่ติดกับ Phukhao Hostel ทุกคนเราตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ป่ะฉันเคยเดินมาหมดแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าทางลัดอยู่ตรงนี้ทางลัดเดินจากประตูหน้าวัดพระสิงห์ฝั่งหนูนะเดินมานิดเดียวทะลุข้างหลังก็จะเจอ Phukhao Hostel และเจอประตูสวนดอกใครเคยรู้ตรงนี้บ้างคนเชียงใหม่รู้แต่นี่คือในฐานะนักท่องเที่ยวนักเดินทางก็จะงงไงเวลามาทีไรก็จะอยู่แต่ที่เราพักอย่างจะไปท็อปนอสนอสวินโรงแรมนอสวินโรงแรมพาราโซโรงแรมเอสเทียเราจะไม่รู้ทางลัดได้นะถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่มาบ่อยๆไม่มีใจรักในการเดินทางแบบนี้แล้วก็เห็นไหมนี่ได้เจอใบไม้สามสีทุกคนเปลี่ยนตามฤดูกาลเลยสามฤดูก็คือสีเงินสีทองสีนาคเดินไปตรงนี้ฮะเดี๋ยวซ้ายไปก็จะเจอวัดสวนดอกข้างหลังวัดสวนดอกก็จะมี กะเพรากระด้งซึ่งเราไปกินมาแล้วอร่อยมากแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีข้าวมันไก่อร่อยตรงเอ่อเยื้องๆกับโรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลสวนดอกเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไปเขาบอกว่าให้ไปอีกนะไปอีกนะเราก็ยังไม่มีเวลาไปสักทีมีข้าวขาหมูด้วยแล้วก็ข้าวมันไก่อร่อยมากเดี๋ยวฉันจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าร้านอะไรจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไปมาหลายวันแล้วทุกคนหลายเดือนแล้วนี่ฮะ ตั้งหลักตรงนี้เลยนะประตูสวนดอกแล้วก็ Phukhao Hostel ทุกคน นะฮะแล้วก็ Phukhao Hostel ก็เดินทะลุหลังวัดพระสิงห์ไปแล้วก็ไปหน้าวัดได้เลยไปหน้าวัดก็จะเจอค่าเอ่อร้านอะไรนะ กระทะร้อนนะอร่อยมากเยื้องๆกับวัดเอ่อเยื้องๆกับผาบ่องผาบ่องชื่อน่าทานมากทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาซันเรย์ก่อนหาซันเรย์ให้เจออาหารเช้าเดี๋ยวจะสายไปทุกคนจ๋าว้ายตื่นเต้นมากเลยตรงนี้ฮะนี่ฮะฮะตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เอ่อหอหอหอศิลป์เฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงทุกคนไม่อยากถ่ายติดป้ายหาเสียงเลยพวกนี้ลวงโลกบางพรรคนะสร้างความแตกแยกไม่ชอบเลยอ่ะทุกคนขออภัยต้องพูดนะฮะอดไม่ได้ฮะต้องทำความดีโดยการพูดแบบนี้บ้างนะฮะ นี่ฮะทุกคนประตูสวนดอกทุกคนซึ่งจะเห็นภูเขาดอยสุเทพอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนั่นเป็นหมอกด้วยนะเห็นไหมฮะมีหมอกด้วยทุกคน แต่ถ้าเราไปทางนี้ก็จะไปโรงพยาบาลเชียงใหม่รามแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิมมานไปมอชอได้เห็นไหมฮะฉะนั้นตั้งหลักตรงประตูสวนดอกฮะต่อไปนี้ทุกคนอย่างงงนะฮะ รอข้ามรถนิดนึงฮะ เมื่อก่อนเราจะเดินวนนู่นไปถนนประตูเชียงใหม่นู่นอ้อมไปไกลเลย งั้นเราจะรู้แล้วนะว่าคูเมืองมันจะกว้างใหญ่ไพศาลมากแต่ตั้งหลักตรงวัดพระสิงห์เดินทะลุหลังวัดมาเลยถ้าใครขับรถก็ทะลุข้ามเข้ามาในวัดเลยฮะทุกคน นะฮะเข้ามาข้างจากด้านหน้าประตูวัดพระสิงห์ข้ามมาข้างหลังวัดเลยฮะก็จะเจอ Phukhao Hostel ตั้งหลักให้เจอนะฮะทุกคนนี่ฮะประตูสวนดอกมีป้ายเห็นไหมฮะ ไม่งงเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยต้นโพยักษ์ทุกคน เลิศมากทุกคนและตรงนี้จะมีข้าวขาหมูขายด้วยนะตรงเนี้ยชื่อร้านนครปฐมเดี๋ยววันหลังเราต้องมาชิมซะแล้วล่ะทุกคนเราต้องเห็นไหมเขาไม่ได้มาจ่ายตังค่าโปรโมทเราแต่เราบอกต่อสิ่งดีๆอะไรที่ดีเราก็บอกว่าดีอะไรที่น่าสนใจถึงแม้ว่าบางทีเรายังไม่ได้ไปนะเราก็สนใจไว้ก่อนนะทุกคนแต่ถ้าไปแล้วไม่ดีเราก็เงียบเอาไว้หาทุกคนเราจะบอกสิ่งดีๆในช่องนี้เท่านั้นฉะนั้นจะเห็นว่าบางทีเราเปิดประตูออกมาอยู่โฮสเทลเอ้าทำไมบางคนบอกว่าทำไมไม่ถ่ายร้านนั้นนะอยู่ตรงข้ามกับภูเขาอยู่เยื้องๆกับ Phukhao Hostel เอาก็ เราใช่ไหมแสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติแล้วเราถึงไม่ไม่ถ่ายก็ได้หรือว่าไม่มีโอกาสได้ไปเราก็ไม่ว่ากันต่อให้เขาดังล้นฟ้าถ้าไม่ได้ออกช่องเรานะทุกคนถือว่าพลาดมากๆทุกคนทั้งช่องเราต้องช่วยกันทุกคนจะแชร์นะฮะจะได้แบบว่ามีคนติดตามเยอะๆจะได้มาดูว่าร้านไหนดีร้านไหนน่าสนใจนะฮะถึงจะได้สนใจยังไม่พอดียังไม่พอนะฮะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะออกบริการดีด้วยอ่าเห็นไหมนี่ก็จะเข้ามาในซอยโฮสเทลภูเขาและกล้วยทอดที่สำคัญเราประทับใจ Phukhao Hostel มากประดงประดับด้วยพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้าสถาบันที่แสดงว่าเป็นมงคลจิตใจของเจ้าของธุรกิจเจ้าของที่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบยิ่งใหญ่มงคลแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณแผ่นดินเกิดสถาบันอันนี้ถือว่าเป็นมงคลมากทุกคนจดเอาไว้ในหัวใจนั่นคือวัดพระสิงห์เห็นไหมจ๊ะ ตรงนั้นนะก่อนถึงกำแพงวัดพระสิงห์นะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น Phukhao Hostel ฮะ ทุกคนระหว่างที่จะถึงโฮสเทล นะฮะ Phukhao Hostel เราเจอร้านเนี่ยหากล้วยอุ้ยน่าทานมากเดี๋ยวต้องจัดหาทุกคนจ้ะ นี่ฮะชุดละยี่สิบบาทเองถูกมากเลยนะฮะทุกคนนี่ฮะเดินจาก Phukhao Hostel กำแพงวัดพระสิงห์ซึ่งตรงนี้เห็นไหมฮะออกมาก็ประตูสวนดอกเห็นไหมครับทุกคนตรงไปนู่นก็วัดสวนดอกเลี้ยวขวาก็ไปเชียงใหม่รามแล้วก็นิมมานเหมินนะฮะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่าเราเพิ่งค้นพบว่าโฮสเทลภูเขาเป็นจุดใจกลางจริงๆเนี่ยทุกคนทะลุเดินทะลุวัดมาจากท่าแพทางราชดำเนินเข้าวัดเลยฮะแล้วก็เดินทะลุหลังวัดก็เจอโฮสเทลเลยทุกคนเลิศมาก นี่ฮะข้างๆตรงข้ามกับ โฮสเทลเห็นไหมโฮสเทลอยู่ตรงมะขามต้นมะขามอีกต้นหนึ่งนะฮะเจ้าของกินเยอะมากทุกคนนี่ก็เป็นโอเด้งเจ้าแรกของเชียงใหม่นะฮะทุกคนอันถึงบอกว่าทุกคนฝากดูคลิปทุกคลิปเลยจะได้รู้ทันนะฮะว่าคลิปไหนไปถึงไหนยังไงบางทีมันต่อกันเป็น อี พี ไงทุกคน เนี่ยโฮสเทล เนี่ยทุกคนอลังการมาก Phukhao Hostel เห็นไหมฮะเราออกไปทางนี้เห็นภูเขาเห็นประตูสวนดอกเลยฮะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะโพสต์คลิปนี้เก็บเอาไว้ก่อนหมายถึงว่าเก็บไว้โพสต์แล้วก็จะตั้งหมุดว่าไปร้านซันเรย์อาหารเช้าจากจุดตรงนี้นะครับไปกี่ร้อยเมตรทุกคนนี่ฮะวัดพระสิงห์เห็นไหมเดินทะลุไปด้านหน้าของวัดก็จะไปท่าแพได้เลยฮะทุกคนจ๋าโอ้ยจะลำบากอะไรทุกคนจ๋าแล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกมีขนมครกไรซ์เบอร์รี่ยังไม่เปิดก็เปิดสิบโมงนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอเก็บคลิปนี้ไว้ก่อนนะทุกคนนะโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนเห็นไหมเห็นภูเขาไหม สวยงามมาก Phukhao Hotel แล้วก็ออกมาก็เห็นดอยสุเทพตรงนี้เลยทุกคนประตูสวนดอกสวยมากทุกคนยิ่งแบบบรรยากาศหนาวๆนะทุกคนนะฮะโอเคไหมฮะ ทุกคนเราเจอมะนาวตรงเนี่ยฮะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าฮะทุกคน ฮะใกล้กับ Phukhao Hostel เลยเขาเขาบอกว่าเก็บไปสองลูกทุกคนมะนาวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ทุกคนเจอทุเรียนเทศด้วยอ่ะดูสิทุเรียนเทศทุกคน อืมทุเรียนเทศทุกคน โอ้ยทุเรียนเทศเก่งมากเลยอ่ะ นี่ฮะ มีมะนาวทุเรียนเทศกลุ่มรักเชียงใหม่เป็นอยู่ติดกับเนี่ยฮะโฮสเทลเลยประตูวัดพระสิงห์วัด Phukhao Hostel ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับโอ้ตายแล้วเราเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันมีเพชรเม็ดงามอยู่หลายเม็ดจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนทางนี้ไปเข้าซอยแม่ประภากำลังหาซันเรย์ฮะ ซันเรย์ทุกคนงั้นเราเก็บคลิปนี้ไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันจะยาวไปทุกคน นะครับพักพักพักโฆษณาแป๊บหนึ่งทุกคน <laughs>